สวัสดีทุกท่านนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ในในในโซนของตัวเมืองภูเก็ตนะฮะ ใกล้ๆกับย่านเมืองเก่านะครับ เราจะมาดูว่า ย่านเมืองเก่าในตอนกลางคืนเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวผมจะขับรถไปเรื่อยๆนะฮะ อ่าแล้วก็ให้ทุกท่านได้ชมว่าบริเวณซ้ายมือขวามือมีจุดถ่ายรูป อ่าหรือว่าจุดที่น่าสนใจตรงไหนบ้างนะฮะ โอเคครับ เราไปกันครับ ครับอันดับแรกที่เห็นก็คือสายไฟฟ้าลงดินหมดนะครับ นะฮะ ขวามือผมจะเป็นถนนถลางนะฮะ ก็ ด้านหน้านะครับ เราก็จะได้เห็น หอนาฬิกานะฮะหอนาฬิกา แล้วก็เป็นธนาคารเก่า Standard Chartered นะฮะบริเวณขวามือผมนะครับ พาไปชมวงเวียนนะครับ เป็นวงเวียนนะฮะวงเวียนในตัวเมืองภูเก็ตนะครับ นี่เขาเรียกว่า วงเวียนสุรินทร์ครับผมฮะอีกหนึ่งจุดที่ น่าจะมาถ่ายรูปนะครับถ้ามาภูเก็ตครับ มันก็จะสวยภายในตัวของมันนะครับ เส้นนี้ก็จะมีโคมไฟสวยงามนะครับ สมัยก่อนเนี่ยถนนเส้นนี้จะเป็นถนนสายสายบันเทิงนะฮะแล้วก็จะมี ย่านช้อปปิ้งนะฮะจะอยู่บริเวณนี้ธนาคารนะฮะเราจะได้เห็นอาคารเก่าๆนะฮะอาคารทรงโบราณนะฮะอย่างเช่นซ้ายมือผมนะครับ อาคารนี้นะฮะแล้วก็โคมไฟสวยๆนะครับ เราก็จะผ่านอีกหนึ่งจุดวงเวียนนะครับ หนึ่งจุดวงเวียนนี้ครับที่ท่านสามารถจะมาถ่ายรูปนะฮะ ก็คับคั่งเลยนักท่องเที่ยวคนชนตอนคืนนะครับ เดินทางเข้าไปอีกซอยครับ ก็มีโคมไฟสวยเหมือนกันนะครับ ก็จะมี สถาปัตยกรรมชิโนโปรตุเกสนะฮะซึ่งเป็นอาคารตรงนี้ครับ อาคาร มีโรงแรมออนออนโฮเทลนะครับ ในบริเวณนี้ก็สายไฟลงดินหมดเลยครับ แต่จะมี street art นะฮะให้เราได้ถ่ายรูปนะครับ หอนาฬิกาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นหอนาฬิกาครับ เป็นหอนาฬิกาภูเก็ตนะฮะบริเวณนี้จะมี ผู้คนชอบเข้ามาถ่ายรูปนะฮะเดินทางมาที่นี่เพื่อมาถ่ายรูปนะครับ อาคารสถาปัตยกรรมจะสวยมากนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะคลิปหน้าผมจะพาไปไหนรอติดตามดูนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ